ค่ะมาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงการผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะคะ รวมถึงการเสริมเต้านมด้วยนะคะ เพื่อให้สรีระของคุณผู้หญิงเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะ วันนี้รายการ 37 องศานะคะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงปองขวัญประดิษฐานนท์ค่ะ ท่านเป็นศัลยแพทย์ทั่วไปนะคะ จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ครับจะถามอาจารย์ก่อนเลยนะครับว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเราพูดถึงกันบ่อยนะครับว่าเกิดมากจริงๆแล้วมันมากอย่างที่เราเขาพูดถึงกันจริงไหมฮะ
ค่ะ ก็ณปัจจุบันเนี่ยพบว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยตรวจพบเนี่ยได้เป็นอันดับ2รองจากมะเร็งปากมดลูก
ครับ
แล้วก็แนวโน้มเนี่ยเราจะตรวจพบ
ค่ะ
เจอได้มากขึ้น เนื่องจากว่าเราเริ่มมีเรื่องของการรณรงค์ในการตรวจที่เราเรียกว่าแมมโมแกรมหรือเอ็กซเรย์เต้านม
ครับ
ค่ะ
ทำให้พบเรื่องของมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มได้รวดเร็วขึ้นค่ะ
ครับอะฮะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้คนไข้ก็ตรวจเองได้ใช่ไหมหมายถึงคนทั่วไปเนี่ยตรวจว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็น
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สำหรับตัวคนไข้เองหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยนะคะ
ครับ
วิธีการตรวจเนี่ยก็คือการตรวจเต้านมตัวเองทุกๆเดือนนะคะ
ค่ะ
หลังจากหมดประจำเดือนประมาณ 7-10 วัน
ครับ
นะคะ คลำเต้านมทั้งสองข้างตรวจดูว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ถ้าพบก็รีบมาปรึกษากับคุณหมอได้เลย
ค่ะ ค่ะแล้ววิธีคลำหรือวิธีการที่จะตรวจค่ะอาจารย์พอบอกขั้นตอนง่ายๆได้ไหมคะว่าเราต้องวนขวาวนซ้ายหรือว่าต้องนอนราบหรือเปล่าเพื่อให้มัน
จริงๆนะตรวจได้ทั้งสองท่าก็คือทั้งท่านั่งและท่านอนนะคะ
ค่ะ
ที่หมอแนะนำจะขอแนะนำเป็นเรื่องของท่านอนนะคะซึ่งอาจจะสะดวกสบายกว่านิดนึงว่าเรานอนราบลงไป
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
คลำวนรอบๆเต้านมเนี่ยนะคะวนจากด้านนอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วนเข้าด้านในจนถึงบริเวณของหัวนม
อืม
ค่ะ
นะคะดูว่ามีก้อนอะไรหรือเปล่าทั้งสองข้าง
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้จะได้ไม่หลงไงใช่ไหมวนไปในทิศทาง
ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีก้อนล่ะคะมันจะสมมติถ้าเราตรวจเองเราก็อาจจะไม่แม่นพอใช่ไหมอาจารย์
เดียวกัน
ค่ะ
บางทีตรวจเองรู้สึกว่าโอ้ไม่มีก้อนแต่พอไปตรวจแมมโมแกรมทีปรากฏว่าเจอแบบนี้อาจารย์พบเยอะไหมคะ
ก็อย่างที่บอกไปเพราะว่าในปัจจุบันแมมโมแกรมเริ่มมีการนำมาใช้มากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยพวกในกลุ่มคนไข้ที่เราตรวจพบจากแมมโมแกรมเนี่ยจะเป็นลักษณะของก้อนแคลเซียมที่ผิดปกติ
อืม ค่ะ
หรือว่าก้อนเนื้อที่เล็กจนไม่สามารถคลำได้ก็ตรวจได้เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยเดี๋ยวนี้แมมโมแกรมเนี่ยเขาจะมีมันเหมือนกล้องถ่ายรูปเดี๋ยวนี้เป็นดิจิทัล
ใช
อืม
คุณลิน
่
ค่ะยังไงคะอาจารย์
มันทำให้ชัดขึ้นไง
คือมองเห็นข้างในได้หมดเลยเหรอคะหรือว่า
คือหมายถึงว่าความละเอียดอ่อนของเนื้อเยื่อข้างในเห็นชัดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองเจ็บน้อยลงไหมฮะ
เจ็บน้อยลงค่ะ คนไข้เริ่มไม่บ่นแล้วว่าฉันไม่อยากตรวจแมมโมแกรมบีบซะนมฉันเกือบจะเละแล้วเรียบร้อยณปัจจุบันทุกคนบอกว่าโอเคสบาย
อา เออๆค่ะ อืมแล้วมันแตกต่างจากที่เป็นบางทีเรามีมาอัลตราซาวด์อะค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์เขาเรียกอัลตราซาวด์ใช่ไหมคะอา
ค่ะใช่อัลตราซาวด์ค่ะณปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะทำควบคู่ให้เลยสำหรับตัวแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์นะคะ
ค่ะ
ข้อเสียของแมมโมแกรมจะต่างกับอัลตราซาวด์นิดนึงคือในคนไข้ที่อายุน้อย
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวเนื้อเต้านมเนี่ยค่อนข้างแน่นมากเนี่ย
ค่ะ
การ detect ความผิดปกติจากตัวแมมโมแกรมเนี่ยอาจจะดูได้ยากกว่า
อืมคือความแม่นยำอาจจะน้อยกว่า
อัลตราซาวด์อาจจะเห็นชัดกว่า
อัลตราซาวด์อาจจะเห็นได้ดี
อัลตราซาวด์
โอ
กว่า
อ๋อแล้วจริงๆถ้าเกิดอัลตราซาวด์คือมันไม่เจ็บเลยถูกไหมคะ
เค
อัลตราซาวด์ไม่เจ็บเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดตรวจเฉพาะอัลตราซาวด์อย่างเดียวล่ะคะอาจารย์ได้ไหม
เยังไม่แนะนำสำหรับคนไข้ที่สามารถตรวจแมมโมแกรมได้นะคะเนาะ
ค่ะ
แต่ในผู้หญิงอายุน้อยๆนะคะ
อืม
บางทีแมมโมแกรมอาจจะไม่ได้ช่วยมากนะคะอาจจะตรวจเพียงแค่อัลตราซาวด์เป็นเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
อย่างน้อยก็คัดกรองไว้เบื้องต้น
ค่ะคือถ้าเกิดพบความผิดปกติก็อาจจะแมมโมแกรมเนี่ยเพื่อขยายอีกทีหนึ่งว่ามันใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เวลาคนไข้มาพบอาจารย์นะครับบอกว่าสงสัยมีก้อนละ
อืม
ผ่าทุกคนเลยหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเริ่มจากมาหาหมอด้วยก้อนเนี่ยคุณหมอคงต้องบอกว่า
ค่ะ
ก้อนนี้มันคือก้อนอะไรเราคงต้องมานั่งตั้งคำถามก่อนว่าก้อนนี้มันก้อนอะไรนะสมควรที่จะต้องผ่าหรือเปล่า
อา ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะแนะนำให้คนไข้ทำการ ใช้เข็มเนี่ยจิ้มเอาชิ้นเนื้อออกไปตรวจก่อน
อืม
คนไข้ไม่เจ็บมากนะคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ ไม่ต้องมีแผลผ่าตัดบริเวณเต้านมให้เสียความสวยงามไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทราบผลโดยคร่าวๆของตัวก้อนด้วยว่าเอ๊ะมะเร็งไหมหรือว่าปล่อยมันไว้ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ครับอืม
คือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำเป็นซิสต์หรืออะไรเนี่ยมันมีโอกาสเกิดในเต้านมเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เกิดได้ค่ะ
ค่ะแล้วเห็นบางบอกว่าถ้าเกิดว่าบางทีเกิดแล้วเนี่ยช่วงไม่มีประจำเดือนมันก็จะฝ่อไปเองแล้วอาจจะเกิดขึ้นใหม่
ใช่ค่ะ ในส่วนของพวกถุงน้ำหรือก้อนเนื้อที่ไม่ใช่ก้อนเนื้อมะเร็งนะคะ
ค่ะ
มีบางส่วนที่เราพบว่าหลังจากที่หมดประจำเดือนไปคือเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ย
อืม
พวกนี้มีอาการยุบ ลงไปได้เองนะคะ
ค่ะ อืมแต่ส่วนใหญ่ก็คือพวกนี้ไม่ได้สามารถพัฒนาเป็นเนื้อร้ายได้ใช่ไหมคะ
อืม
ขึ้นอยู่กับเซลล์ที่ตรวจพบค่ะ
อืม
นะ
แล้วคนไข้ที่มาหาคุณหมอเนี่ยกังวลเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
อันดับหนึ่งเลยคือจะถามว่าคุณหมอคะเป็นมะเร็งหรือเปล่าคะ
อืม
จะเด็กจะอายุมากไม่เกี่ยวกับอายุเลยทุกคนมาเหมือนกันหมดเลยคุณหมอคะมะเร็งหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม
อันนี้เน้นมาก
เพราะทุกคนได้ข้อมูลมาว่ามันเยอะมากอืม
ข้อมูลเหมือนกันค่ะขนาดเด็กอายุ 15-16 บางทีมาคุณหมอคะหนูกลัวเป็นมะเร็งซึ่งจริงๆเรา incident คือโอกาสพบมะเร็งในเด็กอายุ 15-16 นี่มันก็น้อยมากอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะแล้วหลังจากที่มาตรวจกับคุณหมอแล้วเนี่ยพบว่าอาจจะมีเนื้อร้ายในช่วงเริ่มแรกเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คือคุณหมอตรวจโดยการที่ใช้เข็มเล็กๆใช่ไหมคะดูดออกไปพิสูจน์ก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อใช่แล้ววิธีการรักษาต่อไปคือยังไงบ้าง
วิธีการรักษาเนี่ยเมื่อเราวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งนะคะ
ครับ
เราก็ มีวิธีการรักษาหลักๆของตัวมะเร็งเนี่ยอยู่3อย่าง อย่างแรกก็คือการผ่าตัด
ค่ะ
ครับ
นะคะ การผ่าตัดก็จะแบ่งเป็นตั้งแต่ผ่าตัดเก็บเต้านมหรือผ่าตัดตัดเต้านมทิ้งเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างที่2ก็จะเป็นเรื่องของยาซึ่งปัจจุบันเนี่ยยารักษาเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
นะคะแล้วก็จะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ตัวยาเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ก็คือยาเคมีบำบัด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะยาต้านฮอร์โมนแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ตัวยาที่เราเรียกว่าไปจัดการกับตัวเนื้อเยื่อมะเร็งโดยเฉพาะเลยนะคะ3
ครับ
อืม
กลุ่มหลักแล้วก็สุดท้ายก็คือการฉายแสง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะคราวนี้เนี่ย อันไหน ดีกว่ากันหรือไม่ดีกว่ากันยังไงจริงๆแล้วคือคนไข้เรามีข้อบ่งชี้ที่จะต้องได้รับการรักษาแบบไหนมากกว่า
อืมมันแตกต่างกันใช่ไหม
นะคะโดยหลักแล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะต้องผ่านการผ่าตัดก่อนนะคะ
แล้วถึงมารักษาด้วยยาทีหลังอะคะอาจารย์
แล้วถึ งมาพิจารณาเรื่องของจะให้ยาตัวไหน
อ๋อ
ร่วมกับการฉายแสงด้วยหรือไม่
คือเราไม่สามารถที่จะให้ยาไปเพื่อให้ไอ้เนื้อร้ายตัวนี้มันฝ่อลงไปเองได้โดยไม่ผ่าตัดใช่ไหมคะ
มีการให้ยาก่อนแต่เอมของการให้ยาเพื่อให้ก้อนเนื้อยุบ
ค่ะ
ยุบลง
และสามารถไปผ่าตัดเก็บ
อื
ง่ายขึ้นใช่
รักษาเต้า
ม
ไหมฮะ
นมได้หรือง่ายขึ้น
ค่ะ คือสุดท้ายก็คืออยากจะให้เอาเนื้อร้ายเนี่ยออกมามากกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อืมอืม
อืม ค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่คุณผู้หญิงกลัวแน่นอนการผ่าตัดแล้วก็กลัวว่าสรีระจะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่างเงี้ยตอนนี้มันมีวิธีการใดๆที่ทำให้คุณผู้หญิงรู้สึกว่ามันถ้าเกิดว่าเราผ่าตัดไปแล้วเอาเนื้อร้ายออกไปแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตปกติได้บ้างอะค่ะ
สวยเหมือนเดิมได้เพราะตอนนี้เนี่ย
อืม
ที่เรา แนะนำให้คนไข้ทำต่อหลังจากการผ่าตัดไม่ว่าจะเอาเนื้อบางส่วนออกไปหรือว่าตัดเต้านมทิ้งเลยเนี่ยเราเอาเนื้อส่วนอื่นมาเสริมให้ได้
ค่ะ อืม
นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่เนื้อบริเวณหลังหรือเนื้อบริเวณหน้าท้องที่นิยมกันส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
อืม
ออกมาก็คุณผู้หญิงก็จะเหมือนจะไม่ได้ผ่าตัดไปเลยมีเต้านมสองข้างแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถ ปรับให้ขนาดมันเท่ากันได้ทั้งสองข้างรวมทั้งรูปทรงเหมือนกันเลยได้
อืม คือลักษณะเนี่ยถ้าไม่บอกเลยว่าเคยผ่าตัดมองดูออกไหมคะอาจารย์
คนล่าสุดที่ผ่าไปบอกว่าเพื่อนไม่มีใครรู้เลยว่าดิฉันไปผ่าตัดมา
เออ
อุ้ยหมายถึงว่าดูข้างนอก
อา
ดูจากข้างนอกเลย
แล้วสมมติว่าถ้า
ถ้าเกิดว่าเราถอดเสื้อออกล่ะคะอาจารย์มองสองข้างเนี่ยลักษณะมันแตกต่างกันไหมคะ
มองสองข้างโดยทรงแล้วอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่โดยธรรมชาติผู้หญิงเราเต้านมสองข้างก็จะไม่ได้เท่ากันเป๊ะอยู่แล้ว
อืม มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วอาใช
อืมครับ
่
นะคะอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่แทบ จะเรียกว่าดูไม่ออก
ดูไม่ออกเลย
มันไม่มีแผลเลยนะฮะหรือว่า
อืม
มีแผลเหลือตรงบริเวณของ รอบหัวนม
ค่ะ
ซึ่งหลังจากการรักษาทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว
ครับ ครับ
ณตำแหน่งนี้จะกลายเป็นหัวนมให้เราได้
มันก็ค่อยๆจางไปเองเลย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออาจารย์คะสาเหตุหลักๆของคำที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
โดยสาเหตุหลักๆตอนนี้เนี่ยเรายังคิดว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนอยู่
อืม
ครับ
นะคะก็ผู้หญิงก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
นะคะที่สูงขึ้นหรือว่าเรียกว่าเอสโตรเจนนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ที่จะมีส่วนเป็นหลักส่วนเรื่องของถัดมาก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคอ้วน
อืม ค่ะ
นะคะซึ่ง ในผู้หญิงที่ อ้วนมากๆเนี่ยบางทีเราก็พบว่าเป็นปัจจัยอันหนึ่งเหมือน
อืม
อืม
กัน
ทีนี้กลับมาที่เรื่องผ่าตัดอีกทีนะครับอาจารย์บอกว่าผ่าตัดแล้วสวยเหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะสวยกว่าเดิมได้ไหม
สวยกว่าเดิมก็ได้เช่นเอาเต้านมฉันตอนนี้มันห้อยมันย้อยฉันอายุเยอะแล้ว
<chuckles> อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
ทำยังไงคุณหมอดิฉันในเมื่อผ่าตัดแล้วก็เอาให้ข้างมัน
ทำทีเดียวไป
ไหนๆทำ
สวยขึ้น
เลย
ทั้งที
ไปเลยได้ไหมได้เพราะเรามีการผ่าตัดที่เรียกว่าการยกกระชับเต้านมให้ด้วย
ค่ะ
ทั้งสองข้างเลย
อืม
ทั้งสองข้างเลยคือเต้านมที่เราทำใหม่เนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะเหมือนเต้านมเด็กๆเลยค่ะยกกระชับเรียบร้อยแล้วส่วน
ค่ะ
อืม
อีกข้างเต้าอีกข้างหนึ่งที่มันย้อยอยู่อะค่ะ
อืม
เราก็จะผ่าตัดยกกระชับให้ด้วยเลยพร้อมกัน
ค่ะ
อืม
อืมคือนอกจากรักษา มะเร็งแล้วเนี่ยยังเหมือนกับศัลยกรรม
ได้ของแถม
ความสวยงามไป
ได้ค่ะ
อืม
ด้วยในตัว
ได้ค่ะ
อือฮึ
มีคนทำวิธีการนี้เยอะไหมคะอาจารย์ไหนๆก็ผ่าตัดไปแล้ว
เรื่อยๆเลยค่ะมีทำมาเรื่อยๆอย่าง
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยที่เราเก็บเนี่ยก็ประมาณเดือนละคนตกได้สักประมาณ 20-30 รายก็มีค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าทำข้างหนึ่งแล้วที่เป็นมะเร็งอีกข้างหนึ่งที่ไม่เป็นก็คือทำไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ สามารถทำได้
อืม
อืม
โดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันเยอะมากเนื่องจากว่า
ค่ะ
ครับ
ทางนู้นเขา หน้าอกเขาใหญ่ย้อยแล้วก็ยาน
ค่ะ อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
เขาก็จะนิยมทำในส่วนของการกระชับด้วย
แหมอาจารย์สามยอครบเลยนะ
ใหญ่ย้อยและยาน
<laughs> นะ <laughs> ครับแล้วทีนี้อย่างนั้นช่วยเล่าอีกสักนิดได้ไหมครับว่าไอ้วิธีการทำแล้วก็พร้อมกับเสริมให้มันสวยงามเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกับวิธี
<laughs>
ก่อนๆยังไงบ้าง
วิธีก่อนๆที่เราพูดถึงก็คือการตัดเต้านมทิ้งเลยแล้วไม่ได้ทำความสวยงามใดๆให้เลย
ครับ
เราพบว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเรื่องของผลการรักษาหมายถึงการกลับเป็นซ้ำของตัวโรคไม่ได้แตกต่างกันเลย
ค่ะ
นะคะแต่ที่เราพบคือความมั่นใจของผู้หญิงกลับมากันเยอะใช่ค่ะตรงนี้เราเป็นเรื่องของการรักษาเรื่องของจิตใจของตัวคนไข้เองด้วย
เรื่องของจิตใจใช่ไหมคะเออ ค่ะ
ในคนไข้ที่เราผ่าตัดไปเนี่ยเมื่อกลับมาหาเราพบว่าเกือบ 100% บอกกับเราว่า เป็นการตัดสินใจที่ถูกมากที่ผ่าตัดอันนี้ไป 1 แผลที่เพิ่มขึ้นบริเวณหน้าท้องหรือด้านหลังไม่ได้เจ็บมากอย่างที่คิด
ค่ะ อืม
นะคะ บางครั้งเนี่ยแผลที่หน้าท้องเนี่ยเจ็บน้อยกว่าการทำคลอดอีกคุณหมอแทบไม่รู้สึกเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่หลังจากการผ่าตัดไปเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
ความสวยงามอะไรดิฉันมีความมั่นใจหมดทุกอย่าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเอาคำในเรื่องของสภาพจิตใจของคนไข้ดีขึ้นเยอะมาก
แล้วถ้ากรณีที่คนเคยผ่าตัดแบบวิธีเก่าๆคือตัดออกไปหมดเลยเหลือเต้านมเพียงข้างเดียวฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอยากที่
อยากทำ
อยากมาเสริม
จะตัด แล้วมาเสริมทำให้สรีระกลับมาเป็นปกติแบบนั้นทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
อืม
เราก็ยังทำให้ได้
อืมถึงแม้ว่าเราจะตัดไปนานแล้วก็ตามใช่ไหมคะ
นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะตัด
ยากกว่าเดิมไหมฮะยาก
ยากกว่าเดิม <laughs> ต้องยอมรับว่ายากกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็ตัวแผลเองก็อาจจะไม่ได้สวยเท่ากับคนไข้ที่ทำทันทีหลังจากตัดเต้านมออกไปหรือว่าตัด
เออ ค่ะ อืม
เนื้อออกไป
เพราะมันอาจจะมีพังผืดมีอะไรขึ้นตรงนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
คือสุดท้ายก็คงต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนั่นแหละค่ะว่าเหมาะสมไหมหรือว่ามันมีข้อจำกัดยังไงได้
ว่าจะเลือกวิธีไหน
ค่ะ
บ้างแต่ว่าถ้ามันช่วยให้คุณผู้หญิงในเรื่องของจิตใจดีขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะอาจารย์
คือฟังดูแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าณขณะนี้เนี่ยคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ก็คงจะ เสนอวิธีนี้ให้กับคนไข้ทุกคน ถูกไหมฮะ
เรา offer ให้หมดค่ะ
สุดท้ายคงอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้หญิงละกันนะคะ
ครับ
ว่าอายุเท่าไหร่ถึงเริ่มที่จะมาตรวจนะคะหรือว่าอะไรที่น่าจะเป็นข้อสังเกตนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลรักษาตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
จริงๆที่เราแนะนำให้เริ่มตรวจร่างกายตัวเองก็พอเริ่มมีประจำเดือนก็เริ่มคลำดูได้และว่า
ครับ
มีความผิดปกติอะไรของเต้านมหรือไม่นะคะเนาะ
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยที่เราแนะนำเนี่ยก็ยังเป็นอายุ ประมาณ 40-45 เนี่ยก็ควรจะต้องมีการตรวจทำแมมโมแกรมดูเพื่อ
ครับ
ค่ะ
เป็นการเช็คคร่าวๆดูก่อนครั้งหนึ่งว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะทำ ปีละครั้งหรือ2ปีครั้งนะคะถ้าไม่พบความผิดปกติอะไร
วันนี้ขอบคุณหมอมาก
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยนิ่งนอนใจไม่ได้ทีเดียวนะคะ
ใช่
อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเรายังไม่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจพบก่อนแล้วก็รักษาตั้งแต่เนิ่นๆได้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่อายุ
ครับ
40 ปีขึ้นไป
ครับ
อย่างน้อยๆปีละ1ครั้งเนี่ยควรจะตรวจแมมโมแกรมนะคะหรือถ้าเกิดว่ายังไม่มีเวลาไปตรวจยังไม่ถึง
ใช่ครับ
40 สามารถที่จะช่วยตัวเองในการคลำเองก่อนว่า
ใช่
เรามีก้อนเนื้ออะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็ไปหาคุณหมอครับ
ใช่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับโรคอะไรต่างๆนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ call center ค่ะ 027340000 นะคะหรือจะอีเมลมาก็ได้ที่ 37องศา @vejthani.com ค่ะ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับผมกับคุณลินก็คงต้องลาไปก่อนอาทิตย์หน้ามีเรื่องดีๆมาฝากกันอีกนะครับ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
เวลา 20:05 น.ที่ 924 นะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาล Vejthani 02 734 0000